How to แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างครบวงจร เรื่องของปัญหาหนี้นะคะ แก้อย่างไรนะคะ วันนี้จะพามาในเรื่องของรู้จักทั้งสองฝั่งระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้นะคะ เรียนรู้ป้องกันตั้งแต่เริ่มเป็นหนี้เลยค่ะ ปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาใหญ่ที่เรื้อรังมานานนะคะ ที่จะขจัดปัญหานี้ให้หมดไป ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ต้องร่วมมือกันในทุกช่วงของการเป็นหนี้ ตั้งแต่ก่อนเป็นหนี้ระหว่างการชำระหนี้ หรือแม้แต่ช่วงที่ปัญหาชำระหนี้ เจ้าหนี้และลูกหนี้ในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนร่วมกันนั้นมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ How to แก้ปัญหาหนี้ก่อนเป็นหนี้นะคะ เจ้าหนี้ก็ต้องปล่อยสินเชื่อให้สอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ และไม่กระตุ้นลูกหนี้ก่อหนี้เกินจำเป็น ให้ข้อมูลเพียงพอต่อการตัดสินใจของลูกหนี้ ลูกหนี้มีวินัยทางการเงิน เช่น สำรวจสถานะการเงิน ความจำเป็นในการก่อหนี้ เป็นหนี้ให้ช้า เป็นหนี้ให้น้อย และเป็นหนี้ให้ยาก ระหว่างการชำระหนี้เมื่อเป็นหนี้แล้ว เจ้าหนี้สร้างแรงจูงใจให้ลูกหนี้ดี ชำระหนี้ได้เร็ว เช่น ลูกหนี้ดีได้รับดอกเบี้ยลดลง เหมาะกับความเสี่ยง ส่วนลูกหนี้ใช้เงินกู้ให้ถูกวัตถุประสงค์ ชำระหนี้อย่างมีวินัย จ่ายคืนตรงเวลา เมื่อมีปัญหาการชำระหนี้ เจ้าหนี้มีกลไกการแก้หนี้สำหรับลูกหนี้ที่เริ่มมีปัญหาชำระหนี้ เช่น ปรับโครงสร้างหนี้ให้สอดคล้องกับรายได้ที่ลดลงของลูกหนี้ ลูกหนี้สำรวจรายรับรายจ่ายของตัวเอง รีบเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ปฏิบัติตามเงื่อนไขใหม่อย่างมีวินัย อย่าทำให้ปัญหาใหญ่นะคะ มีปัญหารีบเข้าไปคุย รีบเข้าไปเคลียร์นี่ในเรื่องของการแก้หนี้ปลดหนี้นะคะ โค้ชก็เคยเป็นหนี้มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะรู้กลไกในเรื่องของการที่เราจะแก้ไขปัญหายังไง เราจะคุยกับเจ้าหนี้ยังไง แล้วเจ้าหนี้จะช่วยเหลืออะไรเราได้บ้างนะคะ อย่าปล่อยให้ปัญหาใหญ่ อย่าเงียบนะคะ อย่านิ่งเฉยนะคะ เมื่อมีปัญหารีบแก้ไขค่ะ แล้วเราจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินได้อย่างง่ายๆค่ะ เราจะไม่สร้างปัญหาให้มันใหญ่ขึ้นมานะคะ ยิ่งเราปล่อยนะคะ แล้วเราไม่ไปคุยนะคะ ปัญหายิ่งใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเริ่มเกิดปัญหาแล้วรีบเข้าไปคุยค่ะ อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลนะคะ เข้าไปคุย เข้าไปเคลียร์เลยค่ะ แล้วรีบหาทางออกนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ปลดล็อกชีวิตของตัวเอง ปลดล็อกชีวิตติดหนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ช่องของ Coach A สอนการเงินนะคะ Coach A เองก็มีคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ คอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา เรื่องของ mindset เรื่องของการเงินไม่กลับมาเป็นหนี้อีก เริ่มเก็บเงินได้ เก็บเงินออมได้นะคะ เริ่มมีเงิน เริ่มมีเงินลงทุน เรื่องของการเงินครบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset การเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหารายได้อย่างไร หารายได้เพิ่มเติมได้อย่างไร หรือเมื่อมีเงินแล้วจะทำให้เงินงอกเงยได้อย่างไรนะคะ คอร์สนี้นะคะ มาเปลี่ยนแปลงชีวิตการเงินไปด้วยกันค่ะ ช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money